อ๋อติดนี่ครับ โอ้ย
ร้อนสิครับ
โอ้โห
นะ เอ๊ะนี่ช่างสัญญานะครับ
ครับวัน
ครับวันนี้คุณสัญญาทำอะไรครับ
นี้จะ มาสาธิตการเชื่อมแบบมือสมัครเล่นครับ
ไหนขอดูร่องรอยเกิดจากอะไรตรงนี้ครับ
เกิดจากความการร้าวของการขับจักรยานคอร้าวครับ
ไม่คิดว่าเราจะซ่อมแซมมันยังไงเบื้องต้นครับ
เบื้องต้นก็ต้องมีเครื่องเชื่อมเหมือนครับ
เครื่องเชื่อมตัวไหนครับผม
แล้วก็มี
ตัวนี้ป่ะ
นี่ครับ
ตัวนี้เชื่อมเครื่องเชื่อมนะครับ
เครื่องเชื่อมแบบวางขนาดพกพาครับ
ครับผมก็คือจะพยายามเชื่อมอาร์คให้เขาเนี่ยครับ
ครับ ก็มือสมัครเล่นครับ
อ๋อไม่แล้วครับครับ คิดว่าใช้เวลานานไหมครับในการทำครับ
เกือบชั่วโมงครับ
โอ้โห เพราะว่าต้องตัดแต่งดูชิ้นงานให้เรียบร้อยนะครับ
เอ๊ะ ทำไมเชื่อม
คือต้องพิจารณาตอนนี้คุณสัญญาทำอะไรครับเนี่ย
กำลังขัดรอยสีมาครับเดี๋ยวเชื่อมไม่ติดครับ
อ๋อคือต้องขัดผิวหน้าให้สัมผัสนะ
แล้วก็สำคัญด้วยนะครับ
ค่าอะไรครับผม
ลวดยี่ห้อนี้ครับขอแนะนำครับยาวาตะครับ
ยี่ห้ออะไรครับ อะไรครับ ดียังไงครับ
คือเขาจะอาร์คนิ่ม
บอกผู้ชมทางบ้านว่า
ลวดเขาเป็นลวดที่แบบดีครับ
อ๋อการเชื่อมการติด
โดยดูจาก YouTube กันเขา สาธิตมาหลายเจ้าแล้วครับใน YouTube ครับ
อ๋อ
ผมก็
ยาวตะนะครับโอเคครับครับครับ
ยาวาตะครับ กล่องแดงครับ
กล่องแดงนะครับครับ
ขนาด 2.6 ครับ
นี่นะครับทางบ้านนะครับเพื่อนๆนะดูเลยนะครับว่ายาวตะนะครับตอนนี้ใช้กันมานานตอนนี้คือเราจะมาใช้ในกับซ่อมจักรยานรถยนต์นะครับตอนนี้นะครับ มั่นใจยาวตะ FT51 นะครับผมตอนนี้คุณสัญญากำลังเตรียมเครื่องนะครับผม เพื่อนๆหลายคนทางช่องถามมาว่าคุณสัญญาใช้ไฟประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
ถ้ากระแสตรงนะครับ กระแสไม่เพี้ยนนะครับก็ประมาณ
ครับผม
70-80 แอมป์ครับ
อ๋อ
แต่โดยทั่วไปแล้วเครื่องเชื่อมพวกนี้
ครับ
แอมป์หลอกครับ
ทำไมครับ
เราต้องปรับไปแล้วก็ ปรับให้ได้ขนาดจนแบบว่าเชื่อมแล้วลวดไม่ติดครับ
อ๋อต รงนี้ใช่ไหมครับ
นี่เป็นแอมป์หลอกครับ แอมป์ไม่ตรงครับ
อ๋อแอมไม่ตรงใช่ไหมครับโอเคครับต่อเลยครับ
ครับผม ก็
นี่ค่อยๆเพิ่มทีละหน่อย
จะปรับไปที่ เคยเชื่อมอยู่ที่140 150นะครับ
นะครับดูนะครับช่วงช่างครับเพราะส่วนมากเวลาเชื่อมนะเขาจะไม่เปิดบอกหน้าขนาดไฟครับตอนนี้นี่เท่าไหร่นะครับ
140 150ครับประมาณ
110โอเคครับนะเดี๋ยวครับเรามาดูกันนะครับโอ้ย นี่ครับ นี่นะครับ ข้อควรระวังก่อนการเชื่อมทำยังไงครับ
ก็ถ้าไม่เที่ยวให้หัว
นี่ครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆนะครับดูนะครับ นี่ครับ ดูชิ้นงานนะครับนี่ครับ ค่อยๆแต้มทีละนิดใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้เป็นเกล็ดปลาหรือเกล็ดอะไรครับเนี่ย
เก็บปลาไหลครับ
อ๋อเกล็ดปลาไหลเลยครับผม นี่ครับ ครับผม นี่นะครับ ยังไงก็ควรระวังนะครับพยายามก่อนทำการเชื่อมก็ดูเรื่องปองปลั๊กไฟให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าจะไม่เกิดอันตรายนะครับแต่คุณสัญญานี้พาทำมาตลอดนะครับคือเขารอบคอบเลยนะครับผม ดูจากชิ้นงานนะครับผม นะครับ สายข้างหนึ่งนะครับจับที่ตัวถังจักรยานนะครับเพื่
นี่ฮะ
อให้
นะ
นี่ครับนี่ครับ
เกล็ดปลาแซลมอนครับ
นี่นะครับดูนะครับ อันนี้เป็นลายใหม่นะเกล็ดปลาแซลมอนนะครับระหว่าง
ลายปลาแซลมอน
อาร์คไปเรียบร้อยต้องความขัดชิ้นงานขัดเพื่ออะไรครับเนี่ย
ขัดให้ขี้กระหลุยมันออกครับ
ครับผมเนี่ย ครับเดี๋ยวคุณสัญญาจะ
เดี๋ยวผมขอขยับนี่หน่อยนะครับ
ครับพยายามจะเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ สังเกตนะครับเวลาดูคลิปหลายๆคลิปเนี่ยเขาจะไม่บอกเรื่องกำลังไฟนะครับเราจะไม่เห็นที่หน้าตู้นะครับตอนนี้เห็นไหมครับเนี่ยกำลังไฟ149นะครับเห็นไหมครับปรับไฟที่กำลังดีนะครับ ขณะที่กำลังจะออกนะครับ นี่เห็นไหมครับ ดูที่ชิ้นงานนะครับ อย่าลืมติดตามนะครับคุณช่องสัญญาพาทำนะครับผม DIY สัญญานะครับยังไงกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณสัญญาพา เกี่ยวกับคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับการสอนการทำหรือเครื่องมือ DIY ต่างๆนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ก็คือถ้าเกิดบางช่วงไฟมันไม่ได้ก็ต้องรอหน่อยครับที่เกิดจากอะไรครับผม
เกิดจากการอาร์คครับ
อันนี้ไม่ได้ไล่ยุงใช่ไหม
ไม่ได้อยู่ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวขอไปเอาครีมก่อนนะครับ
คือตอนนี้ที่เห็นนะครับที่ก้านเรามันตั้งอย่างนี้เพราะว่าหนึ่งเกิด ลวดเชื่อมมันติดนะครับตอนนี้คุณสัญญาไปเอาครีมอะไรมาครับครีมทาหน้า
ครีม เฮียโซโลครับ
อ๋อตอนนี้คือปัญหาเกิดจากอะไรครับตอนนี้ครับคิดว่า
ปัญหาเกิดจากการไฟมันไม่ได้ที่ครับ
ไฟ อ๋อนะครับน้องๆหรือเพื่อนๆมือใหม่ดูนะครับ ครับตอนนี้คุณสัญญาทำอะไรอยู่ครับ
ทางเชื่อมอยู่ครับ
ตอนนี้ติดไหมตกแล้วดูลงแล้ว
ติดครับ
อ๋อ
เกล็ดปลาไหลยังไม่ได้แล้วจะได้นะน่าจะเกล็ดงูเหลือมนะเนี่ย
อ๋อจากเกล็ดปลาไหลกลายเป็นเกล็ดปลาแซลมอนตอนนี้ก็เป็นงูเหลือมนะครับ ตอนนี้เราเปลี่ยนกำลังไฟไปที่ดูนะครับ151นะครับ รู้สึกจะติดดีขึ้นนะครับโอ้แป้งเป็นเม็ดๆเลยเนี่ยสังเกตนะครับที่ชิ้นงานเกล็ดเริ่มมาเลยไหมล่ะ
มาแล้ว
โอ้ นี่นะครับเกล็ดเริ่มมานะครับ อย่าลืมนะครับคือบางอย่างถ้าเราซ่อมได้เราซ่อมเองใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
โอ้
DIY ครับ
ที่เห็นนี่ไม่ได้จุดพลุนะ
ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ออกไม่ใช่ไฟเย็นวัดอันนี้ฮะหัวลำโพงนะ
อ๋อแล้วครับผม เอ๊ะนี่นะโอ้โห ไม่ได้ติดเทอร์โบให้จักรยานใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ นี่สมัยก่อนผมดำน้ำลงไปทะเลนี่ไปออกใต้ท้องเรือเนี่ย
ทำเกี่ยวกับอะไรครับตอนนั้นครับ
รู้สึก เรือรั่วฮะ
อ๋อ ตามสภาพนะครับเสียงกำลังดีขึ้นนะครับ ครับอย่าลืมนะครับ ถ้าเกิด เรามีตู้เชื่อมและลองทำเองด้วยง่าย ๆ นะครับ แต่สิ่งสำคัญเรื่องความปลอดภัยนะครับ ความปลอดภัยเรื่องการสายไฟการกำลังไฟที่ใช้นะครับตอนนี้ครับอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่องสัญญาพาทำนะครับ คุณสัญญาลงคลิปใหม่ทุกวันไหมครับ
ก็ลงไปเรื่อยๆ
อ๋อจนกว่าจะไม่มีใครดูใช่ไหม
จนกว่า <laughs> นี่ผมเดือนหนึ่งลงครั้งนึงฮะ
เอ๊ะ เพราะอะไรครับ
เพราะเบื่อคนไลค์ครับคนมันไลค์เป็นล้านล้านวิว
อ๋อ ครับยังไงคือเขาถ่อมตัวนะครับเพื่อนๆอ่ะต่อครับ
เดี๋ยวกลัวทางระบบ YouTube เขาจะช็อตนะครับ
อ๋อคือเขาพยายามจะ
คือเขา
คือวันหนึ่งคนกดอยู่นั่นกดอยู่นี่
กดทั้งวี่ทั้งวันแล้ว
โอเคงานนะครับ
โอ้นี่มันไม่ใช่เกล็ดปลาไหลนะ
ครับผม
ไม่ใช่เกล็ดปลาไหลนะเป็นเกล็ดดาวอังคารนะ
นะ โอเคนะดูนะ เราจะจบคลิปนะครับ คือดูสังเกตนะครับ
อย่าจบเลยฮะอันนี้ผม
เพราะว่าเราจะค่อยๆค่อย
ไม่อยากให้คนเห็นว่าผม
ๆนะครับ ฝากทิ้งท้าย
อ๋อ ไม่ใช่เกล็ดปลาไหลนะฮะ
ฝากทิ้งท้ายคนดูด้วยครับ
เหมือน ฮะ
ฝากทิ้งท้ายคนดูด้วยครับ
ก็ทำได้ก็ทำนะครับทำไม่ได้ก็ไปขายครับ
อย่าลืมนะครับ โอเค <laughs> อย่าลืมนะครับ ถ้าทำได้ก็ทำทำไม่ได้ก็ขาย ครับโอเคนะครับ
ทำไม่ได้ก็ชั่งกิโลแล้ว
แล้วเดี๋ยวมาดูตอนจบนะครับว่าเป็นไงนะครับผม
กดไลค์กดแชร์